คืนนี้นะมันเดล่าหนักจริงครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับแล้ว คืนพรุ่งนี้เราจะ กินเรียนกิน กิน ย่าง แพะ วัว ย่าง การทั้ง เอ่อทั้งไอติมทั้งป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำดื่มให้ฟรีหมด นั่งรอกันเป็นแถวเลย ห้าหกสิบคิว
ว่าเขาเลิกคุยเราแล้วใช่ไหม
ไปแล้วนะ ไม่ได้
อ๋อ ไปแล้วค่ะ
เขาเขาบอกไม่คุยแล้ว
มันเย็นมากเลยใช้สิ่งเนี้ย
จริงเหรอตอนพี่ป่วยอ่ะพี่แบบแปลก
กดยังไงวะเนี่ย
เดินกลับมาหามึงแล้วไม่ได้ แล้วมึงเล่นโทรศัพท์อยู่เขาก็นึกว่ามึงกำลังเลือกอยู่เหมือนเดิม
เพื่อให้ได้รสชาติที่ลงตัวความพิถีพิถันและความเรียบง่ายนี้ทำให้ร้านได้รับการยอมรับอย่างสูง Long Time Ago Lamb Skewers ติดอันดับเมนูยอดนิยมติดต่อกัน ห้า ปี และได้รับเสียงชื่นชมจากลูกค้าอย่างท่วมท้นร้านให้ความสำคัญกับคุณภาพในทุกขั้นตอนการผลิตและการให้บริการเช่นการจัดเตรียมอุปกรณ์กินไม้เพื่อป้องกันการไหม้ในปากและมีแผ่นแปะหน้าผากเพื่อกันความร้อนจากเตาปิ้งซึ่งสะท้อนถึงความใส่ใจในรายละเอียดและการมอบประสบการณ์รับประทานอาหารอันหรูหรา การบริการที่เอาใจใส่ลูกค้าเช่นนี้จึงทำให้ร้านได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง
ครั้งแรกนะ
นี่คือเนื้อแกะครั้งแรกที่กินเลย อร่อยแต่ไม่สมไม่สมการรอคอยสี่ชั่วโมง
มันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะคือตอนแรกคิดว่ามันจะเหนียว
แต่มันก็ไม่เอ้ย อะไรไม่ร้อนนะ จับดีๆนะว่ามันมีสองฝั่ง คิดว่าสุกแล้วเหมือนกัน แต่ที่จับมันไม่ร้อนทำได้ไงวะ ก็พูดมันไม่ถูกอ่ะ มึงไก่ไหม้ว่ะ มึงก็พูดไม่ไหววะแข็งอ่ะ
อยากจะลองอย่างอื่นอีกเปล่า
อ่ะ
ลองอื่นอีกเปล่าอันนี้ก็รอแล้ว เราเพิ่มผักเพิ่มได้เลย
สตรีมมิ่งบันนะ มีของหวานด้วยนะเป็นฮอกไกโดแบบโฮสอะ กระเทียมมันไม่ได้ เดาเหรอ อะไรนะ มันมาพร้อมเปลือกปะวะ
ดูหน้าตา
กูลองออกก่อนก็ได้
มามาต้องสั่งมามามา
เปลือกสั่งเหมือนกัน
เฮ้ยอร่อยกินดู
เอากินเลยใช่ไหม
ก็ดีเลย
ทำไมมันแอฟเฟกต์
อะไรนะ
มีที่โทรศัพท์ร้อนจีเลยอ่ะวางข้างบนอ่ะ นี่อะไรอ่ะ กินแล้วเหรอ?